สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมมินไคอา โดยหัวข้อที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักพากย์ e-sport shoutcaster ก่อนที่จะพูดถึงนักพากย์ e-sport เราต้องรู้จักกับ e-sport ก่อนนะครับ e-sport ก็คือการแข่งขันกีฬาในรูปแบบหนึ่งที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการแข่งขัน ซึ่งก็คือเกมคอมพิวเตอร์หรือเกมมือถือ โดยก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่หลายคนในประเทศมีการถกกันว่า e-sport ควรเป็นกีฬาหรือไม่ เพราะขึ้นชื่อว่ากีฬา ยิ่งฝึกฝนร่างกายก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น แต่เกมนั้นยิ่งเล่นยิ่งมีแต่เสียสุขภาพ เมื่อตั้งข้อสังเกตดังนี้ การแข่งขันเกมก็เลยถูกโยงไปเปรียบเทียบกับสนุกเกอร์และหมากฮอสที่ต้องวัดทักษะทางความคิด โดยไม่ได้ขยับหรือเคลื่อนไหวร่างกายแบบหักโหมเลย ส่วนตัวผมแล้วมองว่า e-sport จะเป็นกีฬาหรือไม่ก็คงไม่ใช่ประเด็น สุดท้ายแล้ว e-sport สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปผูกติดกับคำว่ากีฬาเลยด้วยซ้ำ ส่วนภาพลักษณ์ที่ดีหรือแย่ จริงๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลมากกว่า เคยมีคนบอกกับผมไว้ว่า ไม่ใช่แค่เกมหรอก หากเราทำอะไรอย่างหนึ่งมากจนเกินไป ไม่มีทางที่จะดีแน่นอน กลับมาที่หัวข้อหลักของคลิปนี้กันครับ นักพากย์เกมหรือผู้บรรยายเกม คือกลไกสำคัญอย่างหนึ่งของการแข่งขัน e-sport ลองจินตนาการว่าเรากำลังรับชมการแข่งขันอันแสนที่จะดุเดือด แต่กลับไม่ได้ยินเสียงใครพูดอะไรเลย ยาวนานแบบนั้น 3-6 ชั่วโมง โดยอันนี้เป็นเวลาเฉลี่ยของการถ่ายทอดสดการแข่งขันที่พบได้ทั่วไป คุณผู้ชมคิดว่ามันจะเงียบเหงาแค่ไหนกัน และเราจะทราบได้ยังไงว่ากติกาการแข่งขันเป็นแบบใด และตอนนี้การแข่งขันผ่านไปถึงรอบไหนแล้ว นั่นแหละครับคือสาเหตุหลักๆว่าทำไมต้องมีนักพากย์ โดยการพากย์แบบนี้ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นในกีฬาการแข่งขันแทบจะทุกประเภทอยู่แล้ว เช่นการพากย์การแข่งขันฟุตบอล แต่ก็จะมีเรื่องน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ โดยปกติแล้วหากเราไปบอกว่าตนเองเป็นนักพากย์เกม กับคนที่ไม่ได้เล่นเกมหรือไม่ได้สนใจทางด้านนี้ ผู้คนมักจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นสตรีมเมอร์หรือเป็นคนพากย์เสียงให้กับตัวละครในเกม ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับที่คนส่วนใหญ่จะคิดแบบนั้น เอาเป็นว่าหากคุณได้รู้จักนักพากย์เกมมามากพอ หรือไม่เคยรู้จักอาชีพนี้มาก่อนเลย ผมสัญญาว่าถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้จนจบ จะได้เห็นอาชีพนี้ในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมไม่มากก็น้อย เอาล่ะ ผมจะขอเริ่มจากหน้าที่หลักของนักพากย์อีสปอร์ตกันก่อน ซึ่งก็คือการบรรยายในสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อตอบสนองประสาทการรับรู้มากกว่า 1 ช่องทาง 1 คือการมองเห็นผ่านดวงตา 2 คือการรับรู้ผ่านทางเสียงที่ได้ยินจากผู้บรรยาย มันคือการ reaction กับประสาทสัมผัสที่กำลังจะประมวลผลข้อมูลที่เกิดขึ้น ทำให้คนดูรับรู้และเข้าใจเหตุการณ์ในเสี้ยววินาทีเหล่านั้นได้อย่างมีมิติ นอกจากนี้ยังกระตุ้นต่อปัจจัยสิ่งเร้าเพิ่มเติม นั่นก็คือน้ำเสียงหนักเบาของผู้บรรยายนั่นเอง เราเรียกสิ่งนี้ว่าการพากย์ action นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว เพื่อสร้างความจดจำให้กับผู้ชม หรือการออกความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์ รวมไปถึงมุมมองแผนการเล่น ข้อมูลเชิงสถิติ และสรุปสาระสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งของการแข่งขัน สิ่งนี้เรียกว่า analysis ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วจะมีนักพากย์2คนก็เพื่อที่จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปในข้างต้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่านักพากย์เพียงคนเดียวจะทำทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ นั่นก็เพราะจริงๆแล้วสาเหตุที่ต้องมีนักพากย์2คนยังมีเหตุผลอื่นๆอีกเช่น การถ่ายเทความเหนื่อยล้าของกันและกัน การพากย์ต้องใช้พลังมากกว่าที่คิด ในจังหวะสำคัญๆต้องใช้เสียงและสมาธิอย่างมาก เพื่อจดจ่อกับชื่อ skill ชื่อตัวละครและชื่อผู้เล่น การโฟกัสรายละเอียดดังกล่าวอาจทำให้มองไม่เห็นภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ระหว่างนี้นักพากย์อีกคนจะมีเวลาวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติม และพูดในส่วนที่สำคัญที่อาจจะตกหล่นขาดหายไป การที่สลับกันพากย์แบบนี้ไปเรื่อยๆ จะลดภาระให้นักพากย์ได้มีเวลาพักหายใจ และเตรียมสมาธิเพื่อที่จะพูดประโยคต่อไปนั่นเอง สิ่งนี้เรียกว่าโฟลว์ในการพากย์ มันคือการรับสารของนักพากย์อีกคน ส่งต่อไปยังนักพากย์อีกคน ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆตลอดการแข่งขัน ผู้ชมจะได้ยินเสียงตัดสลับกันไปมาอย่างลงตัว เพราะการพากย์ e-sport กินระยะเวลายาวนานหลายชั่วโมง ลองนึกภาพว่าหากต้องนั่งฟังคนหนึ่งคนพูดอย่างต่อเนื่อง จะรู้สึกน่าเบื่อแค่ไหน นี่ยังไม่นับถึงความเหนื่อยล้าที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลกับนักพากย์คนนั้นอีกด้วย ทีนี้เพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมการแข่งขัน e-sport ถึงได้มีนักพากย์ที่ทำงานคู่กันอยู่เสมอๆ และยิ่งนักพากย์2คนทำงานด้วยกันบ่อยเท่าไหร่ เคมีทั้งสองก็จะยิ่งเข้ากันมากขึ้นเท่านั้น อีกอย่างอุปสรรคที่สุดของนักพากย์ก็คือ อาชีพนี้ต้องทำผ่านการถ่ายทอดสด จึงเป็นอาชีพที่อยู่ภายใต้ความกดดัน และต้องใช้สมาธิที่สูงมาก หากให้ข้อมูลผิดพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียว อาจสร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนั้น การที่มีคู่พากย์คอยย้ำ หากเผลอให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ก็ช่วยแบกรับความกดดันในส่วนตรงนี้ไปได้เยอะเลยทีเดียว คนส่วนใหญ่มักคิดไปเองว่านักพากย์จะต้องพูดเก่ง จะต้องมีเสียงที่ไพเราะน่าฟัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความจำเป็นเลยสำหรับการพากย์ในขั้นพื้นฐาน คุณสมบัติหลักๆ 2 ข้อแรกที่นักพากย์ทุกคนจะต้องมีก็คือ ไม่ตาบอดและไม่เป็นใบ้ตราบใดที่ตาของคุณยังมองเห็น และปากของคุณยังพูดได้ แค่นี้เองครับ คุณก็สามารถที่จะเป็นนักพากย์ได้แล้ว สิ่งสำคัญอย่างที่ 3 ที่คุณจะต้องมีต่อมาก็คือ ความรู้เกี่ยวกับเกมที่คุณจะต้องพากย์ e-sport ไม่เหมือนกับการพากย์กีฬาชนิดอื่นๆ เพราะมีการอัปเดตตัวเกมอยู่ตลอดเวลา เช่น มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามา หรือการปรับแก้ไขในสิ่งเก่าที่มีอยู่แล้ว และในบางครั้งอาจจะมีบางสิ่งถูกเอาออกจากเกมไปเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้นักพากย์ต้องรู้จักเกมที่จะพากย์เป็นอย่างดี เพื่อที่จะไม่นำเสนอข้อมูลผิดๆออกไป และทำให้คุณผู้ชมสับสนในระหว่างที่รับชมนั่นเอง นอกจากนี้ต้องศึกษากระทั่งว่าคนดูต้องการอะไรจากนักพากย์ เพราะแต่ละคอมมูของเกมนั้นๆ มีสังคมและความต้องการที่แตกต่างกันออกไป คนดูบางกลุ่มต้องการการวิเคราะห์แบบซีเรียสจริงจัง คนดูบางกลุ่มต้องการความมันความสนุกสนานและความ entertain จึงต้องแบ่ง balance สิ่งเหล่านี้ตามความเหมาะสม อีกทั้งยังต้องหาข้อมูลของผู้เข้าแข่งขัน รู้จักสไตล์การเล่นของแต่ละคน ข้อมูลทีม รวมไปถึงแผนที่ที่จะถูกเลือกเอามาใช้สำหรับการแข่งขัน อย่างสุดท้ายที่นักพากย์ต้องมีคือความมั่นใจ คำนี้อาจจะเป็นคำสั้นๆ แต่คุณต้องรักษามันไว้ตลอดการทำงาน เพราะถ้าหากคุณไม่มีความมั่นใจที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ นักพากย์อาจจะไม่ใช่อาชีพที่เหมาะสำหรับคุณ การที่มีกล้องอยู่ตรงหน้า และถ่ายทอดสดออกไปให้คุณผู้ชมนับพันนับหมื่นได้รับชม บุคลิกและความมั่นใจ ถือเป็นสิ่งสำคัญพอๆกับการพากย์เลยทีเดียว ซึ่ง skill นี้สามารถเรียนรู้และฝึกฝนกันได้ ผ่านการพูดกับกระจกนั่นเอง หากคุณมีคุณสมบัติ 4 ข้อที่กล่าวมา ก็เพียงพอแล้วสำหรับการที่จะเป็นนักพากย์ได้ แต่การจะเป็นนักพากย์ที่ดีและมีคุณภาพนั้น ยังต้องเพิ่มสิ่งอื่นๆเข้าไปอีก การเลือกใช้คำที่เหมาะสม นักพากย์ที่ดีมักไม่ใช้คำเชื่อมประโยคเดิมซ้ำๆ หรือใช้ถ้อยคำที่ดูรุนแรง เช่น คำว่าฆ่าและคำว่าตาย โดยยังมีคำอื่นๆที่นักพากย์จะต้องระวังในการใช้คำให้เหมาะสม หรือจะให้ผมตีกรอบง่ายๆด้วยคำพูดคำเดียวก็คือคำว่า กาลเทศะนั่นเองครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบเลยก็คือ อาชีพนักพากย์เป็นอาชีพที่ต้องดูแลสุขภาพตนเองเป็นอย่างมาก การพักผ่อนให้เพียงพอส่งผลอย่างมากกับ performance ในการทำงาน อาหารที่เลือกกินในวันทำงานจะหลีกเลี่ยงของมันและของเผ็ด รวมไปถึงแอลกอฮอล์และน้ำอัดลม หลายคนอาจไม่รู้ว่าการเตรียมตัวสิ่งเหล่านี้สำคัญมากแค่ไหน ผมขอแชร์ประสบการณ์ตรงที่เคยพบเจอมากับตัวเองนะครับ เมื่อราว 2 ปีที่แล้ว ผมได้รับงานไปพากย์เกมเกมหนึ่งที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ในตอนนั้นสภาพอากาศอยู่ที่ 2-6 องศา ผมก็เลยงดอาหารมันและอาหารเผ็ดล่วงหน้า 1 วันก่อนที่จะทำงาน เพราะรู้ดีว่าด้วยอากาศแบบนี้เสียงผมอาจจะไม่รอดก็ได้ และในคืนก่อนวันทำงานนั่นเอง ผมก็ได้ข่มตาหลับตั้งแต่หัวค่ำ ทั้งที่ปกติเป็นคนนอนดึกมากๆ ในวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันทำงาน แต่ก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝัน สถานที่ที่ผมจะต้องทำงานนั้นฮีเตอร์เสียครับ สิ่งที่ป้องกันผมจากความหนาวก็คือ สูทสีดำที่ด้านนอก1ตัว และเสื้อเชิ้ตบางๆที่ด้านใน วันนั้นผมต้องพากย์ราวๆ 6 ชั่วโมงต่อเนื่อง โดยมีเวลาพัก 20 นาทีจำนวน 1 รอบ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเสียงที่เป็นอาวุธเพียงหนึ่งเดียวของนักพากย์หายไป ผมยังขอบคุณตัวเองมาจนทุกวันนี้ เพราะถ้าหากวันก่อนหน้าผมพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือทานอาหารตามใจตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ และก็ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเรื่องนะครับ ว่าถ้าหากเจอเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับผม อย่าได้กินน้ำอุ่นเด็ดขาด รับรองว่าเสียงของคุณจะหายไปทันทีในเวลาไม่นาน โชคยังดีที่ผมพอมีความรู้ในเรื่องนี้อยู่บ้าง วันนั้นก็เลยกินน้ำอุณหภูมิห้อง ถึงได้เอาตัวรอดผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ นอกจากนี้แล้วสำหรับนักพากย์การบริหารเสียงนั้นสำคัญมากๆ กล่าวคือ การที่จะต้องใช้เสียงอย่างยาวนานต่อเนื่อง ก็จะต้องเตรียมรับมือว่าจะบริหารเสียงยังไง ไม่ให้เสียงหายไปในระหว่างที่ทำงาน เพราะในบางครั้งไม่ใช่แค่ต้องถนอมเสียงแบบวันต่อวัน แต่บางรายการการแข่งขันกินระยะเวลายาวนานต่อเนื่องหลายอาทิตย์ หรือบางทัวร์นาเมนต์ก็แข่งขันต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายเดือน หากต้องใช้เสียงอย่างหนักต่อเนื่องในทุกๆวัน นักพากย์ทุกคนจะต้องคอยระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะถือว่านี่เป็นเรื่องพื้นฐานในการประกอบอาชีพนี้เลยทีเดียว นึกภาพว่าถ้าหากคุณไม่มีเสียง คุณก็จะพากย์ไม่ได้ และนั่นคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณและผู้ว่าจ้างแน่ๆ อีกสิ่งหนึ่งที่นักพากย์หน้าใหม่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงเพื่อที่จะค้นหาสิ่งนี้ให้เจอ สิ่งนั้นเรียกว่าสไตล์ สไตล์ก็คือตัวตนพิเศษที่จะบ่งบอกได้ว่ามันคือตัวตนของคนคนนั้น หลายคนมักชอบดูการพากย์ของคนที่ตัวเองชอบ จึงมักติดประโยคหรือคำพูดและสไตล์ของคนคนนั้นมาด้วย ซึ่งผมมีทางแก้ปัญหาในส่วนนี้ครับ วิธีการค้นหาสไตล์ของตนเองง่ายๆก็คือ ปกติแล้วคุณพูดคุยกับเพื่อนยังไง คุยกับพ่อแม่ยังไง ร้องเพลงด้วยน้ำเสียงธรรมชาติแบบไหน นั่นแหละครับสไตล์ของคุณ ผมไม่ได้บอกว่าการที่ไปดูคนอื่นพากย์และติดเอาคำพูดหรือสไตล์ของเขากลับมาเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่อยากให้ดูการพากย์อย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปด้วย เช่น การดูการพากย์ฟุตบอล การพากย์เรือยาว การพากย์มวย รวมไปถึงการฟังเพลงเพราะๆจากศิลปินหลากหลายแนวเพลง ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง แรป หรือแนวใดก็ตาม ที่มันจะสร้างแรงบันดาลใจในการใช้คำ โดยจดจำเอารูปประโยคที่จะสามารถเอาไปปรับใช้ในการพากย์ได้ และด้วยประสบการณ์เหล่านี้นี่เอง ที่มันจะหล่อหลอมจนกลายเป็นสไตล์ของคุณในที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวของ shoutcaster นักพากย์ esports อาชีพที่คนส่วนใหญ่รู้จักพวกเขาเพียงแค่ภายนอก แต่น้อยคนนักที่จะรู้และเข้าใจถึงการทำงานที่แท้จริงของสายอาชีพนี้ อาชีพที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความสนุกของสิ่งที่เกิดขึ้น และบรรยายออกมาเป็นคำพูดให้คุณผู้ชมได้รับฟัง ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ